ดริปวิตามินผิวขาวใสจริงไหมและอันตรายหรือเปล่าคะคุณหมอ
สวัสดีค่ะ หมอซอนฮีนะคะ ก็ตอนนี้อยู่ที่ใจรักคลินิกสาขาเกษตรนวมินทร์ค่ะ ก็เรื่องนี้หมอได้ยินมาบ่อยเหมือนกันนะคะ ในเรื่องของการดริปวิตามินนะคะ เป็นการเหมือนกับให้สารอาหาร ให้วิตามินทางเส้นเลือดนะคะ ตัววิตามินเนี่ยจะได้ไปช่วยด้านต่างๆของเราได้อย่างเต็มที่เนาะ โดยที่ไม่ผ่านทางเดินอาหารนะคะ ก็ในเรื่องของขาวใสจริงไหมนะคะ ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าถ้าทำแค่หนึ่งครั้งเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยรู้สึกถึงความขาวใสหรือความผิวเนียนนุ่มเท่าไหร่นะคะ แนะนำว่าการดริปวิตามิน หรือแม้กระทั่งการกินวิตามินเองเนี่ยควรจะทำอย่างต่อเนื่องนะคะ ถ้าเป็นการดริปเนี่ยควรจะอย่างน้อยหนึ่งครั้งต่อสัปดาห์นะคะ ทำไปเรื่อยๆต่อเนื่องประมาณสัก สี่ถึงห้า ครั้งก็จะเริ่มเห็นผลมากขึ้นค่ะ ส่วนในเรื่องของอันตรายเนี่ยว่าอันตรายหรือเปล่านะคะ ถ้าเราเลือกทำในสถานที่ที่เป็นคลินิกพยาบาล หรือว่าเป็นโรงพยาบาลที่ได้รับการยอมรับมีคุณหมอคอยดูแลต่อเนื่องคอยสังเกตการณ์นะคะ อันนี้ก็จะไม่มีอันตรายหายห่วงได้ค่ะส่วนถ้าเป็นเซตดริปวิตามินที่ขายตามออนไลน์ หรือว่าตามโซเชียลต่างๆที่หมอเคยเห็นนะคะ อันนี้ก็ไม่แนะนำอย่างยิ่งค่ะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าตำแหน่งถูกหรือเปล่า หรือว่าเราจะคลีนทำความสะอาดถูกหรือเปล่า หรือว่าเซตยาที่เราซื้อมาเนี่ยเป็นยาอะไรกันแน่ หรือว่ามีความสะอาดถูกต้องหรือเปล่านะคะ ก็อันนี้ไม่แนะนำค่ะ สำหรับเรื่องนี้หมอขอเคลียร์นะคะก็ถ้าอยากให้เคาะอยากให้คุยอยากให้เคลียร์เรื่องไหนนะคะ ก็สามารถส่งคำถามมาได้ที่ทุกช่องทางของใจรักคลินิกนะคะ หมอขอลาไปก่อนนะคะ อี พี หน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็ฝากติดตามชมกันด้วยนะคะ